เริ่มต้นที่อยากจะเลี้ยงหนูนี่ไปศึกษาไปเบิ่งงานไปยังจังไดมาแต่ไสครับผมคือคือคือคิดเลี้ยงหนู
ก็ เบิ่งฟาร์มเพิ่นนี่แหละครับ
ครับ
เบิ่งจาก YouTube แหละครับ
เบิ่งจาก YouTube อ๋อศึกษาจาก YouTube
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมาร้อนก็ ซื้อซะไปชมฟาร์มก็ซื้อซะ
<laughs>
ครับผม
เพราะว่ามันอายุขนาดนี้แล้วมันก็ต้องหางานสบายสบายแหละครับ
บัดนี้ฟังนี่ว่าเนี่ยนี่ว่ามาตรฐานครับนี่เป็นก๊อกน้ำแบบพิเศษนะอันนี้สุดยอดมากเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เปิดน้ำคนกินฝั่งนี้ครับหนูกินทางนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ ฝั่งนี้ครับก็คือนี่เนาะ นี่ครับมันจะเป็นหู้นี่ไหม
รู้ไงโพด
หู้ใหญ่โพดนะครับขันหนูขึ้นมาเกาะได้ครับมันจะมีมองโดดอยู่ครับเนี่ยมองให้มองมองให้น้ำนี่ครับนี่เอามือจับ
เอามือจับเลยบัดติ
อ่าจับเอาเข้านี่ครับจับนี่สิจับนี่สินะ จับนี่สิอ่าครับเอาลงครับเอาลงเลย เอาลงนี่บอลนี่
วางวางลูกวาง
เอาดึงมันเลยเอาลง
ระวังเด้อค่ะเด้อ
นำโชคเลย
เออแค่นำโชคเอาลงไปเออนั่นแหละแค่นั้นนะครับจบ
อ๋อนำโชค
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นอีกแล้วนะครับอยู่ที่อำเภอชุมแพนะครับ วันนี้ก็ เดินทางมาช่วง <laughs> ส่งหนูช่วงเที่ยงเลยนะครับเพราะว่าจริงๆมาช่วงเช้าแต่ว่าติดลูกค้านะครับประมาณ สองสาม เจ้าที่เข้ามานะครับก็เลยต้องเลื่อนมานะครับมาส่งกลางแดดเลยนะครับก็ ร้อนนะครับก็ร้อนอยู่นะครับแต่ว่าระยะทางไม่ไกลจากที่ฟาร์มมาที่นี่ครับจากชัยภูมิตรงอำเภอบ้านแท่นมาที่นี่ก็ประมาณห้าสิบกิโลครับก็ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ สามารถมาได้ครับมาได้ครับตอนนี้ก็อากาศวันนี้ค่อนข้างจะร้อนนะครับค่อนข้างจะร้อนนะครับก็เรามาส่งหนูที่ อำเภอชุมแพนะครับก็ อ่าตอนนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มที่เป็นฟาร์มไก่เก่านะครับ แต่ก่อนแกทำฟาร์มเก่าฟาร์มไก่นะครับสักพักแล้วเขาก็เปลี่ยนจากฟาร์มไก่มาเป็นฟาร์มหนูนะครับก็แกมีอยู่สองตายายนะครับในการทำเดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้รู้จักคุณพ่อนะครับผม ครับ นี่เจ้าของฟาร์มสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ชื่อหยังน้อ
ชื่อสมบัติครับ
ชื่อพ่อสมบัตินะครับ
ครับ
ปกติอาชีพเป็นหยังอยู่ครับผม
ทำนาเหรอครับ
อ๋อเป็นชาวสวนทำนาทำไร่บ้านเฮาแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
บัดนี้ คิดจั่งใดจั่งอยากเลี้ยงหนูครับพ่อ
ใจรักเลยครับ
ใจรักแม่นบ่
ครับ
วางแผนมาโดนไปครับ
ก็ประมาณสองเดือนนั่นนะครับ
ประมาณสองเดือน เริ่มต้นที่อยากจะเลี้ยงหนูนี่ไปศึกษาไปเบิ่งงานไปหยังจั่งใดมาแต่ไสครับผม คือคือ
ก็
คือคิดเลี้ยงหนู
เบิ่งฟาร์มเพิ่นนี่แหละครับ
ครับ
เบิ่งจาก YouTube แหละครับ
เบิ่งจาก YouTube อ๋อ ศึกษาจาก YouTube
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมาหลอนก็ซื้อซะ ไปชมฟาร์มก็ซื้อซะ
<laughs>
ครับผม
เพราะว่ามันอายุขนาดนี้แล้วมันก็ต้องหางานสบายสบายแล้วครับ
อ๋อ นะครับ แล้วมั่นใจไงเรื่องการตลาดว่าเลี้ยงหนูสิขายได้ ส่วนใหญ่ เฮ้ย เลี้ยงหนูจะขายที่ไหน เจ้า เจ้าคือมั่นใจที่จะเลี้ยง เพราะว่าโรงนี้ก็บ่แม่นน้อยน้อยเนาะ จำนวนปริมาณหลายเติบอยู่ครับ
เพราะว่ามันก็จั่งใดล่ะ มันกินซุมื้อเดะครับ
อืม
มันบ่ได้ขายก็กินแหล้วครับ <laughs> ครับ
มันกิน <laughs> บ่ได้คิดยากเนาะ คันบ่ได้ขายก็กิน เออ เนาะ เราก็ เราก็กินคุมื้อเนาะ
ครับ คือว่าแนวกินนี่บ่อ่างตลาดเดะครับ
อ๋อ เออ ว่า
กินเบิดก็ได้ซื้อ
มีมีบ่เท่านั้นแม่นบ่
<chuckles> มีบ่ <chuckles> ครับผม
มีบ่เท่านั้นครับผม อ๋อ บัดนี้ อยู่ อยู่ตอนนี้อยู่กับคุณแม่เนาะ คุณแม่ คุณแม่ครับ สวัสดีครับ
จ้า
ครับ สวัสดีครับ ชื่อแม่หยังเนาะครับ
แม่สงกรานต์จ้ะ
แม่สงกรานต์เนาะ ตอนนี้แม่สงกรานต์ก็ป่วยนิดหน่อยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ก็ย่างได้ ย่างเลาะได้
จ้ะ
สมัยแต่กี้นี่เฮ็ดงานหนักโพด
จ้ะ เฮ็ดงานหนักหลาย
ครับครับครับ คุมื้อนี้ก็
อืม
มีโรคประจำตัวนิดหน่อยนะครับเนาะเป็นเบาหวานก็
จ้ะ
ก็บ่มีหยังดอกก็อยู่ได้
จ้ะ
อยู่กับพ่อเนาะ สองคนนี้ อยู่กับพ่อครับ
จ้ะ
แล้วเริ่มต้นที่จะเลี้ยงหนูนี่ครับ คุณพ่อเป็นคน อ่า พาเลี้ยงหรือเจ้าเป็นคนพาเลี้ยงครับ แล้วตอนนั้นคุณพ่อว่า เอ้ย จะเลี้ยงหนูเจ้ารู้สึกจั่งใดครับตอนแรก
จ้ะ
เริ่มต้น เริ่มต้น
<chuckles> ก็บ่ได้ว่าหยังเลาหรอกจ้ะ
ติ
จ้ะ
เห็นด้วยบ่ครับหรือว่าบ่เห็นด้วยตามตั้งแต่เริ่มต้น
จ้ะเห็นเห็นด้วยอยู่จ้ะ <chuckles>
อ๋อ เห็นด้วยเนาะ ก็คือคิดว่าเป็นอาชีพเสริมของผู้เฒ่าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ลองเลี้ยงหนูเบิ่ง
ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เลยอยากลองเลี้ยงเบิ่ง
นะครับ
จ้ะ
เลี้ยงไปมีคนซื้อก็กินซะ
จ้ะ <chuckles> มีผู้รับซื้ออยู่ดอก
<laughs>
เจ้าของฟาร์มมาเองเนาะมารับเองเนาะ <chuckles>
ครับผม ครับ ก็บ่มีปัญหาเรื่องนี้หรอกครับ ก็คืออยากให้เลี้ยงหนูให้ได้นะครับ
จ้า
เพราะว่าก็เฮ็ดตลาดไปร่วมกันนะครับ จั่งใดลงเรือลำเดียวกันแล้วก็บ่ได้ถิ้มกันดอก
จ้ะ
ก็มาเบิ่งมายามกันเนาะ
จ้ะ
นะมีหนูมื้อใดล่ะจั่งมา บ่มีหนูบ่มาดอกเด้อ
จ้า <chuckles>
<laughs>
มาเบิ่งเอื้อยนี่แหม <chuckles>
เอ อ ก็มีหยังก็โทรไปถามได้ โอเคครับ บัดนี้คุณพ่อ
ครับครับ
คุณพ่อพาผมไปเบิ่งระบบน้ำ ไปเบิ่งฟาร์มคุณพ่อแหน่ครับ
ครับ
นี่เนาะ นี่ก็เป็น อันนี้เป็นเล้าไก่เก่าแม่นบ่ แต่กี้เลี้ยงไก่หยังครับพ่อ
ไก่ธรรมดาไก่บ้านนะครับ
ไก่บ้าน ไก่บ้าน ขายจั่งใดน้อแต่กี้ เป็นจั่งใดคือเลิกเลี้ยงเนาะครับ
มันก็โลละร้อยนี่แหละครับ
อืม ขายโลละร้อยเนาะ เลี้ยงจักเดือนได้ ได้จั่งได้ขายครับผมปกติ
สี่เดือนครับ
ห้าเก้า
สี่เดือนเนาะครับ ไก่บ้านสี่เดือน ใช้หยังให้มัน ข้าวเปลือก ข้าวสาร หัวอาหาร
ครับข้าวเปียกข้าวสารข้าวหัวอาหาร
ตำบล
ครับผม รักษายากบ่ครับ เลี้ยงยากบ่ ต้องฉีดวัคซีน ต้องหยัง มีห่ามันเข้ามากวนบ่ครับ
มีครับมีครับ มีทำตามธรรมชาติ
จ้ะ
อืม ก็มีโรคภัยไข้เจ็บตามธรรมดาของไก่เนาะ
ครับผม
ครับผม บัดนี้เป็นจั่งใดจั่งเซาเลี้ยงครับผม
ก็คิดว่าหนูนี่มันกินอาหารมื้อเดียว แต่ยามมื้อแลงกับไก่นี่มันกิน ให้ว่าคิดว่าเช้า เช้าแลงครับมันกินคือว่าเปลืองกว่ากัน
เซาแรง ตอนเลี้ยงนี่ขาดทุนหรือได้กำไรครับผมตอนเลี้ยงไก่เนี่ย
ก็พอได้ใช้อยู่ครับ
อ๋อคือบ่ได้กำไรบ่ได้ขาดทุนดอกแต่ว่า
ครับ
มองไปคือมันยังเลี้ยงยากอยู่เนาะ
ครับ ทั้งโรคมันจะระบาดแน่
อ่าก็ อ่าปัญหาคือเรื่องโรคเนี่ยเนาะปัญหาคือเรื่องโรคครับแต่คนยังมีโรคระบาดตอนนี้เนาะ
ครับผม
<laughs> ครับมานี่มาเบิ่งเนาะครับคุณพ่อก็เฮ็ดมาตรฐานอยู่ครับนี่ก็มีระบบน้ำเนี่ยก็คือนี่ครับนี่คันคุณๆก็เอาเป็นกันร่อนไปให้ไปหน้าเฮาแหละครับเราก็
เริ่มต้น
จัดการซะเจาะใส่สาย พี อี นี่เรียบร้อยเลยครับบัดนี้ฟังนี่ว่าเนี่ยนี่ว่ามาตรฐานครับนี่เป็นก๊อกน้ำแบบพิเศษนะอันนี้สุดยอดมากเลยนะครับนี่นะครับอันนี้เปิดน้ำคนกินฝั่งนี้ครับหนูกินทางนี้นะครับ <laughs> อ่าคิดจังไหนเนาะคิดจังไหนจังเฮ็ดจังซี่ครับผม
เพราะของมันไอ้ลูกซื้อมาให้ แต่กี้มันมีกล่องพร้อมหมดเลยครับ
อ๋อมีกองพร้อม
พอดีมันบ่ได้ใช้นะ ก็เลย
ครับ
เอ่อ เฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์นะ
อ๋อก็
ของที่บ่ได้ใช้ก็
ของที่ไม่ได้ใช้สามารถบรรจุน้ำได้ก็มีประโยชน์ก็เอามาใส่นี่ซะ
ครับๆลองลองดู
โอ้แต่ดูหรูหรามากเลยนะครับ อ่ะดูนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมกดน้ำให้ดูนะโอ้น้ำไหลเสยว่ะ <laughs> โอเคก็เฮ็ดระบบน้ำไปอันนี้นี่ครับก็มาดูที่ฝาก่อนครับนี่ครับฝาตอนนี้คือเลือกสังกะสีที่เหลือใช้นะครับนี่ <laughs> มามาตีไม้ไผ่ไม้ไผ่กับนี่ละข้างๆเนี่ยเนาะไม้ไผ่ผมเบิ่งเห็นเบิ่งไม้ไผ่ด้วยครับเด้อ
ไม่ไว้ตัวเอง
นี่ไม้ไผ่ครับอยู่ข้างบ้านครับเลือกสิ่งของที่แบบเหลือใช้มาจากการเป็นฝาบ่อก็คือสังกะสีครับกับไม้ไผ่เนาะอ่าสังกะสีก็ค่อนข้างที่เปิดจะมีเสียงดังนิดหน่อยครับแต่ว่าเจ้าเปิดให้มีเสียงดังปกติจริงๆการที่เกิดเสียงดังแบบผิดปกติทำให้หนูตื่นแล้วก็อาจจะมีอาการกระลุกได้ครับผมแต่ว่าถ้าเราเปิดเสียงดังปกติมันกลายเป็นเสียงปกติมันก็บ่มีปัญหาหยังครับผมเนาะนะครับก็ลองเบิ่งนะครับเนาะพ่อเนาะอันนี้ก็คือใส่ต้นทุนจากบาทเนาะสังกะสีนี่คือไปลืมอะไรใส่เนาะนี่ไปลักไผมาครับ
สังกะสีเก่าล่ะครับ สังกะสีบ้าน
สังกะสีบ้านนะครับเนาะ
<laughs> เก็บไว้ก็บ่มีแนวเฮ็ดก็เลยว่า เฮ็ดตัวนี้มันสิมีช่องลมช่องอากาศ
ครับผม ครับผมอ่ามีสองลมสองอากาศเนาะให้มันระบายได้นะครับ
ครับ ครับ
ฟังพุ่นนี่เป็นกระเบื้องเนาะฟังพุ่นเนาะ
ครับ
ฟังกระเบื้องผมมาว่าอันตรายมากๆเลยครับผม
ครับ
นะครับอันตรายมากๆก็เป็นสังกะสีคือโมนี่มันออกมาได้นะครับเนาะอันนี้ก็ยกนี่ที่จับสบายสะดวกอ่า
เลือกเอาพร้อม
นี่นะมีรถกระบะเอาเปิดเบิ่งดูใส่ใส่นี่บางเอาใส่เอาเอานี่เบิ่งครับมาตรฐานบ่ <laughs> ให้อาหารที่ให้อาหารครับมาเบิ่งให้อาหาร
อืม
นี่บ่ได้กลมหลายเนาะผมผู้เฒ่าเนาะ
บ่ได้ก้มหลาย ครับ
เห็นยังจะสบายเอาแนะนำหน่อยครับวิธีการเฮ็ดแนะนำท่านผู้ชมหน่อยครับวิธีการทำทำยังไง
นี่ก็ซื้อท่อ ท่อกระเบื้องครับ แล้วก็ตัด วัด
ครับ
หกสิบ แล้วก็ตัด พอวัด วัด วัดหกเซนแล้วก็ตัด
อื
แล้วก็เทปูน
มอืมครับผม
แล้วก็จอนี่ก็ใช้ลวดมัดสองข้าง
อืมอืมอันนี้ที่ให้อาหารนะครับเนาะ
ครับ
ส่วนน้ำเป็นระบบน้ำนะครับระบบน้ำนี่ครับรางน้ำสุดยอดมากครับรางน้ำนี่เป็นวัสดุที่หายากมากครับมันเป็นไม้ไผ่ข้างๆรั้วนี่เอง <laughs> เออใส่ครับนี่เนาะก็หิวเนาะ
เออ ครับใช้น้ำก็ได้ครับ
บัดนี้คัน แม่นใส่น้ำใส่อาหารได้มันก็ใส่เอาเฮ็ดอันนั้นเห็นเป็นเป็นเป็นแบกนะแบกเป็นคานนะมาเทเด้
ใช้ได้หมด เออ เดี๋ยวผมที่ผมไม่เฮ็ดทันแล้วนะ
ครับแต่ว่า
เดี๋ยวผมจะใส่ท่อกินใส่อาหารผมจะใส่
แต่ว่าจริงๆที่ให้อาหารที่ผมมองมันควรจะมีที่ตั้งเห็นไหมมันสูงจักหน่อยว่า
โอ้
คันมันอยู่ที่ต่ำมันจะสกปรกมันสิขี้สิเหี่ยวใส่ค่อนข้างสิสิบางตัวก็ไปนอนเด้ครับ
ครับครับ ครับ
แต่หนูพ่อแม่พันธุ์บ่ค่อยเกิดปัญหาดอกเกิดปัญหากับหนูขุน
ครับ
ควรจะยกขึ้นมาสูงนิดหน่อย
อีกลองเนาะอีกลอง
แม่นอีกลองนิดหน่อยอีกลองนิดหน่อยครับลองนิดหน่อยเนาะครับเนาะแต่ส่วนระบบน้ำก็มีนิดนึงก็คือระบบน้ำก็คือใส่สูงเกินไปทำให้น้ำมันมันแรงดันมันสูง
ครับ
ครับแรงดันมันสูงเนาะนิดหน่อยครับแค่นั้นนะก็มีการปรับเปลี่ยนเท่านี้เนาะนะครับโอเคนะครับ
ย่าน มันร้อนย่านเพิ่นบ่พอใช้นะ
บัดนี้นี่นี่นี่ผมจะพาไปดูข้างหลังนี่คือฝั่งนี้ผมว่าโอเคเคยเห็นหลายๆฟาร์มเฮ็ดจังซี่โอเคครับถือว่าผ่านไปไม่มีปัญหาแต่ว่าฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ผมว่าน่าจะมีปัญหานะครับนี่นี่ครับฝั่งนี้ครับก็คือนี่เนาะนี่ครับมันจะเป็นหูนี่ไหม
รู้ไงโพด
หูใหญ่โพดนะครับคันหนูขึ้นมาเกาะได้ครับมันจะมีมองโดดอยู่ครับนี่มองให้มองมองให้น้ำนี่ครับนี่
ครับ
มันขึ้นมามันจะมีมองโดดพอโดดขึ้นมานี่มันสิเกาะได้พอเกาะได้เขาก็ออกได้สบายครับผม
ครับ
เนาะยามเว้นนี่บ่มีปัญหาหรอกครับแต่ยามคืนนี่ก็คือน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ
ครับ
ส่วนอีกเรื่องนึงครับที่อยากแนะนำเนาะครับเนาะก็คือสแลมข้างล่างนี่ครับเนาะ
ครับ
สแลมข้างล่างนี่ฮะก็คือจริงๆอะข้างล่างสุดอะครับควรจะเปิดให้มันขึ้นประมาณสักห้าสิบเซนหรือหนึ่งเมตร
ครับ
ให้ลมมันเข้าข้างล่างมันกกได้ดีถ้ากกดีคือบอจะไม่มีกินแล้วก็บ่ฮ้อนแต่คันเป็นข้างล่างสแลมเนี่ยก็คือมันอันนี้เนี่ยพ่อลมมันบ่ผ่านไหม
ครับ ครับ
มันผ่านหน่อยมันทำให้ฮ้อนเนาะ
ครับ
นะครับประมาณนั้น
ครับ
ก็เฮ็ดฟาร์มในโอ้ก็ถือสุดยอดมากครับคือฟาร์มแกก็คือเป็นเป็นวัสดุเหลือใช้ทั้งหมดนะครับซื้อมากกะทอเนาะคันรอได้เองก็รอแล้วป่านนี้ผมว่า <laughs>
เฮ็ดผู้เดียว
เนาะ แล้วว่าข้างๆนี่ก็เป็นโฮมไผ่ก็ถือว่าโฮมอยู่ครับถือว่าโอเคอยู่ก็ลองมึงนะครับพ่อเนาะ
ครับผม
โอเคนะครับบัดนี้ถ้ามีคนสนใจครับผมถ้ามีคนสนใจหันมาหาผมครับนี่ถ้ามีคนสนใจที่อยากจะเลี้ยงหนูอยากเบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูกับพ่อนี่สามารถเข้ามาเบิ่งได้บ่ครับ
ได้ครับได้
ครับอยู่นี่อยู่หมู่บ้านหยังเนาะครับ
ยินดีต้อนรับครับ บ้านวังหูกวางครับ
บ้านวัง
ครับวังหูกวาง
บ้านหังบ้านวังหูกวางหูกวางโอเคบ้านวังหูกวางครับตำบลหยังเนาะพ่อ
วังวัง กวาง หนองตำบลหนองไผ่
ตำบลหนองไผ่ครับอำเภอ
อำเภอชุมแพ
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
อันนี้กำลังหาเบอร์โทรมาครับเนี่ย
ครับเบอร์โทรนี่
เบอร์หยังเนาะบัดนี้เนาะ
ศูนย์แปดศูนย์สองเก้าสาม
บ่แม่นเจ้าตัวแล้ว
หกเจ็ด
บ่แม่นศูนย์แปดศูนย์บ่แม่นศูนย์แปดศูนย์สองครับเป็นศูนย์แปดสอง
ห้าสอง เออ เออ แล้วบัดนี้ <chuckles> ครับ
ศูนย์แปดสองครับศูนย์เก้าสามครับ
ครับ
ครับหกเจ็ดห้าสอง
ครับผม
ครับผมก็คือพ่อเองเนาะ
พ่อวสันต์
พ่อวสันต์นะครับพ่อวสันต์นะครับนี่เบอร์นี้นะครับเด้อจะเรียกว่าตัวบางกันซื้อครับ
หรือว่าพ่อสองสองยาย
เป็นศูนย์แปดสองศูนย์เก้าสามหกเจ็ดห้าสองเนาะ
ครับครับผม
ผู้ใดสนใจที่อยากจะเรียนรู้เรื่องวิธีการเลี้ยงหนู สนใจมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดฝาบ่อหนูแบบเท่ๆแบบนี้ครับก็อยู่แถวๆชุมแพนะครับหรืออำเภอใกล้เคียงหรือหมู่บ้านใกล้เคียงสามารถเข้ามาเบิ่งได้เนาะพ่อเนาะนะครับยินดีต้อนรับบ่พ่อ
ครับผม
ยินดีต้อนรับนะครับโอเคเนาะ
ครับ
ก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะไม่มีปัญหาครับก็อยู่ในหมู่บ้านเนาะเข้ามาตรงสุดเข้ามาตรงสี่แยกที่สองให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอบ้านพ่อเลยก่อนที่เข้ามาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับก็จังไดก็ยังโทรมาตามเบอร์โทรก่อนกันที่เข้ามาจริงๆนะครับเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับคุณพ่อยังครับผม
วสันต์
คุณพ่อวสันต์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณ
คำคำคุณคุณเด้อแม่เอ้ย
เออ เออครับเออ
ไป ให้เพียให้พื้น
อ่าโอเคครับผม
สุขให้ลาภ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง
<laughs>